สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่กำลังจะ ปรับแต่ง คาบูนะครับ ก็วันนี้ก็ จะนำคาบู ปาก ยี่สิบแปด มิลนะครับ ที่ปรับแต่งทางเดินน้ำมัน แล้วก็ลูกชักนะครับ มาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการปรับแต่งคาบูนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ ก็จะเจาะ ทางเดินน้ำมัน ที่อยู่ตรงฝานะครับ ก็จะแทงตรงนี้ แล้วก็ขยายตรงนี้นะครับ ดอกที่ใช้ดอกสว่านหนึ่งทับแปดนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กไป ก็ <coughs> ตรงนี้มันจะเป็น ลูกปืนหรือหมุดทองเหลืองนะครับ ให้เจาะออกนะครับ แล้วก็เจาะเข้าไป จนถึงนี้นะครับเนี่ย อาจจะไม่ชัดนะครับ แล้วก็ขยายรูตรงนี้ ให้เท่ากับที่เจาะ ถ้วยน้ำมันนะครับ หนึ่งทับแปดเหมือนกันดอกสว่าน แล้วก็ ลูกชักนะครับ ก็ ปาดลงสัก สามสี่ มิลนะครับ แต่ไม่ให้หลุด ตัว ล็อกลูกชักนะครับ เดี๋ยวลูกชัก มันไม่เข้าร่องแล้วใช้ไม่ได้ แล้วก็ แล้วก็ยก ทางเดินอากาศนะครับ ให้สูงขึ้น เพื่อจะได้ดูดอากาศได้ดีกว่าเดิมนะครับ ก็มี ประมาณนี้ครับ ที่อื่นทำยังไงไม่รู้ แต่ที่ผมทำแบบนี้นะครับ เผื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่ เพิ่งทำนะครับ ผมก็เพิ่งทำเหมือนกัน ใช้ไม่ได้ก็ โยนครับ โยนทิ้ง ตามนั้นนะครับ